ครับ สวัสดีครับ ทนายณัฐนะครับ วันนี้นะครับ มีประเด็นสาระข้อกฎหมายเนี่ยมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับคดีของน้องแตงโมนะครับ ขอไว้อาลัย ขอแสดงความเสียใจต่อน้องแตงโม ต่อ เอฟ ซี ต่อคนที่รักน้องแตงโมด้วยนะครับ ผมเองก็ชื่นชอบชื่นชมในผลงานของน้อง แล้วก็ได้ดูประวัติของน้องย้อนหลังเนี่ย น้องเป็นผู้หญิงที่แกร่งมากครับ สู้ชีวิตมากับคุณพ่อจนมาถึงวันนี้ เนาะเขาควรน่าจะมี ชีวิตที่ยืนยาวมากกว่านี้ ก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ ขอให้น้องไปเป็นนางฟ้าอยู่บนสวงสวรรค์นะครับ อืม เรามาว่าถึง คดีของน้องแตงโม ข้อสังเกตข้อสงสัยพฤติการแห่งคดีเนี่ยจะไปรูปแบบไหน จะไปทิศทางใด คลิปนี้เนี่ยมีคำตอบให้ อ่า คือ นักสืบโซเชียลครับ โคนันโซเชียลครับอ่ะทำงานกันอย่างหนักเลยแหละครับในคดีนี้เนี่ย แล้วก็มีข้อพิรุธมีข้อสงสัย มีข้อตั้งสังเกต มีการอะไรที่เคลือบแคลงอยู่ในใจเนี่ย หลายประเด็น ผมสรุปมาให้ฟังก็คือว่า เป็นไปได้หรือไม่ที่คนอย่างน้องแตงโมระดับดาราของประเทศเนี่ย ไปนั่งปัสสาวะท้ายเรือ มันสมเหตุสมผลหรือครับ ในความเป็นจริงเนี่ยมันขัดแย้งกันหรือไม่ นะ ผมตั้งข้อสงสัยและสังเกตเอาไว้นะครับ อืม แล้วคนที่ขับเรือเนี่ย มีการสลับเรือกันไหม คนขับเรือเนี่ยมีความชำนาญไหมครับ คนหนึ่งขับ อีกคนหนึ่งอยากลองขับ แล้วเกิดการกระชาก ทำให้น้องแตงโมเนี่ยพลัดตกจากเรือเป็นไปได้หรือไม่ นี่คือประเด็นที่สอง ประเด็นที่สามก็คือว่า เมื่อ น้องแตงโมเนี่ยพลัดตกจากเรือเนี่ยทำไมคนที่อยู่ใกล้ที่สุดคนที่เห็นเหตุการณ์ในเรือเนี่ย ถึงไม่ช่วย เขาเป็นเพื่อน เขาเป็นคนสนิท ทำไมถึงไม่ช่วย อ่าแล้วเหตุการณ์นี้นะครับ เมื่อมีการพลัดตกจากเรือน้องเนี่ยพลัดตกจากเรือแล้ว ทำไม ไม่รีบโทรแจ้งตำรวจ ไม่ให้ข้อมูลข้อเท็จจริง ในคดีโดยทันที ทิ้งระยะเวลาเป็นวันเป็นคืนไปปรึกษานักกฎหมาย ไปปรึกษา เหล่าผู้รู้หรือผู้อาจจะรู้ หาช่องทางทำไม ข้อสงสัยข้อสังเกตของผมนะครับ บาดแผลของน้องเนี่ย ที่เป็นรอยยาวมาเนี่ย เอาตรงๆนะครับถ้าโดนใบพัดเรือเนี่ยใบพัดเรือมันเป็นเฟืองนะครับ เวลาหมุนเนี่ยกับแรงที่หมุนกับเครื่องยนต์เนี่ยถ้าโดนชิ้นส่วนอวัยวะไม่ว่าชิ้นใดนะครับ มันต้องกระจัดกระจายครับ ชิ้นเนื้อต้องยุ่ย มันไม่เป็นรอยกรีดยาวหรอกครับแบบใบมีดหรอก อันนี้ข้อสงสัยนะครับข้อสังเกต ในคดี อ่า นะครับผมตั้งข้อสังเกตไว้ให้เลยคือ แล้วขณะขับเรือเนี่ยเอาแหละอาจจะมีการอาการมึนเมาหรือยังไงก็แล้วแต่ครับแต่โดยสามัญสำนึกของเพื่อนหรือคนทั่วไปเลย ยกตัวอย่างผมเนี่ยถ้าผมไปกับเพื่อนในเรืออย่างเงี้ยเพื่อนผมตกน้ำเนี่ย ผมก็ต้องรีบช่วยครับไม่ว่าผมจะสนิทกับเขาหรือไม่สนิทก็แล้วแต่ ก็ต้องช่วยแล้วทำไมพวกคุณถึงไม่ช่วย นะ อันนี้เป็นข้อสงสัย โอเคทีนี้ต่อประเด็นของเราเลยว่า ประเด็นที่ว่า มันเป็นประมาทหรือไม่อุบัติเหตุหรืออย่างไร อันนี้ก็ยังไม่ได้ข้อสรุปที่ชัดเจนเพราะต้องรอผลการตรวจพิสูจน์ของนิติเวชนะ ต้องพิสูจน์ชิ้นเนื้อต้องพิสูจน์ ดี เอ็น เอ เส้นผมต่างๆนานาก็รอรออีกสักระยะหนึ่งแหละครับในการผลผลการตรวจพิสูจน์จะออกมา แต่ประเด็นก็คือว่าที่คุณแม่ของน้องเนี่ยไปออกรายการ แล้วคำนวณค่าเสียหายมาประมาณ 30 ล้านโดยเทียบกับผลงานโดยเทียบกับอายุของน้องเนี่ย เออตามหลักเลยนะครับว่า คือน้องเนี่ย ผลการตรวจพิสูจน์ยังไม่ออกยังไม่มีการสรุปสำนวนเสร็จ อัยการยังไม่สั่งฟ้อง ถ้าตามหลักของไม่ว่าศาสนาไหนผมมองในความเห็นผมนะ คือ ควรจะให้เกียรติกับคนที่เสียชีวิตควรจะให้เกียรติกับน้องนิดนึง เรื่องค่าสินไหมทดแทนการเยียวยาเนี่ย คุณแม่ อาจจะเข้าไปในคดีเมื่อพนักงานอัยการฟ้องอาจจะฟ้องข้อหาประมาทเป็นเหตุทำให้คนตาย ตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสองเก้าหนึ่ง คุณแม่สามารถยื่นคำร้องเข้าไป เป็นโจทก์ร่วมกับพนักงานอัยการ ยื่นคำร้อง สี่สิบสี่ทับหนึ่ง เพื่อเรียกค่าสินไหมทดแทน ให้กับน้องได้ นั่นคือคดีเมื่อถูกฟ้องไปแล้วพนักงานอัยการฟ้องไปแล้วคุณแม่สามารถเข้าไปในช่วงนี้ได้ แล้วค่อยไปสืบกันเรื่องค่าเสียหาย ยังสามารถกระทำได้นะแต่เอาเถอะเมื่อคุณแม่คิดตัวเลขมาแล้วว่า 30 ล้านประมาณ 30 ล้านเนี่ย ผมในฐานะนักกฎหมายคนหนึ่งนะครับผมมองว่าคุณแม่ก็ มีสิทธิ์มีสิทธิ์ครับ ที่อาจจะคิดได้คำนวณได้แต่อีกฝ่ายหนึ่งอะครับ เขาจะให้ไหมล่ะครับ เขาจะให้ถึงไหม คุณแม่ควรจะหาทนายความ มาทำบันทึกข้อตกลงมาทำสัญญา ลงลายมือชื่อให้ชัดเจนนะครับ ถ้าคุณแม่ไม่ติดใจดำเนินคดี ทั้งทางแพ่งและทางอาญาเนี่ย คุณแม่ต้องให้นักกฎหมายให้ทนายความที่เขามีความรู้ทางเรื่องนี้ เข้ามาดูแลนะครับ เพราะ หากเราไม่รู้กฎหมายหรือรู้ไม่จริงเนี่ย ข้อกฎหมายเพียงเล็กๆน้อยๆเนี่ยผลคดีจะเปลี่ยนไป นะ ก็ฝากด้วยนะครับ ในเรื่องนี้ ส่วนจะได้หรือไม่อย่างไรเนี่ย ก็อย่าให้มีการตกลงกันแค่ปากเปล่าครับแม่ เพราะคำพูดเนี่ยของแม่เนี่ยที่บอกว่าให้อภัยอโหสิกรรม ยกโทษให้กับผู้ชายสองคน ที่เกิดเหตุเนี่ย มันจะใช้เป็นพยานหลักฐานเวลาสืบพยานกันในชั้นศาลนะครับมันจะยันตัวคุณแม่ ทนายฝั่งตรงข้ามเขาก็ต้องเอาพยานวัตถุ ชิ้นนี้แหละที่ไปออกรายการนี่แหละมานำสืบ เพราะฉะนั้นนะครับ ผมแบ่งให้สองช่วงเลยคือถ้าคุณแม่ จะขอเงินเยียวยาจะรับเงินเยียวยา จะรับค่าสินไหมทดแทนค่าปลงศพน้องหรือค่าอุปการะเลี้ยงดูต่างๆที่คุณแม่ควรจะได้ ควรจะมีบันทึกข้อตกลงควรจะทำสัญญาประนีประนอม นอกศาลเอาไว้ให้ชัดเจนและควรปรึกษาทนายความ แต่ถ้าคุณแม่ไม่ได้ช่วงนี้คุณแม่ไม่ตกลง เมื่ออัยการตั้งข้อหาและสั่งฟ้องแล้วเนี่ยคุณแม่ค่อยเข้าไป ยื่นคำร้อง สี่สิบสี่ทับหนึ่ง ร่วมกับพนักงานอัยการเพื่อ นำสืบในเรื่องค่าสินไหมทดแทนให้กับน้องแตงโม มันมีอยู่สองช่วงนะครับ แต่ผมเน้นอยู่เสมอว่าเราควรจะมีทนายเป็นที่ปรึกษาหรือมาดูแล เพราะ ความชำนาญ อะไรต่างๆมันแตกต่างกันนะครับระหว่างวิญญูชนกับทนายความผู้รู้กฎหมาย นะอันนี้ผมฝากไว้ด้วยครับทีนี้เนี่ยพฤติการของคดีนี้เนี่ยจากที่ผมประมวลมานะ ผมมองว่า โดยส่วนมากเป็นพยานบอกเล่า พยานสนับสนุน แต่ยังไม่มีประจักษ์พยานในคดีนี้ ซึ่งคดีนี้เนี่ย ถามว่าเมื่อไม่มีประจักษ์พยานเนี่ยถ้าคดีขึ้นสู่ศาลแล้วเนี่ย มีโอกาสที่ จำเลยทั้งสองหรือทั้งสามหรือทั้งห้าแล้วแต่แหละครับเพราะว่าเขายังไม่สรุปสำนวนมีโอกาสที่จะ คดีมันจะเป็นยังไง นะคือตามหลักกฎหมายเลยครับปกติแล้วพยานบอกเล่าพยานซัดทอด พวกนี้นะครับจะเข้าปวิอาญามาตราสองสองเจ็ดทับหนึ่ง หากศาลจะรับฟังพยานบอกเล่าพยานแวดล้อมพยานที่ซัดทอด ศาลต้องกระทำด้วยความระมัดระวังอันนี้คือตามหลักกฎหมายเลยนะครับ อ่าและไม่ควรเชื่อพยานหลักฐานนั้นเว้นแต่ จะมีเหตุผล มีพฤติการพิเศษแห่งคดีหรือมีพยานหลักฐานอื่นมาสนับสนุน ในคดีนั้น นั่นคือข้อยกเว้น แต่คดีนี้ถ้าไม่มีพยานหลักฐานเช่นนั้นเนี่ย รูปคดีน่าจะไปในแนวของ ประมาทเป็นเหตุทำให้คนเสียชีวิต สองเก้าหนึ่ง ปอาญาสองเก้าหนึ่ง ครับรูปคดีก็คือว่า แต่จริงๆคดีประมาท เป็นเหตุทำให้คนเสียชีวิตหรือคนตายนะครับสองเก้าหนึ่งเนี่ยถ้าปรากฏว่าจำเลยอาจจะทั้งสองหรือทั้งห้าแล้วแต่นะครับแล้วแต่รูปคดีเพราะว่ายังไม่มีการฟ้องเนี่ย ถ้าจำเลยไม่ปรากฏว่าจำเลยกระทำความผิดมาก่อนเป็นการกระทำผิดครั้งแรกโดยประมาท บรรเทาเยียวยาค่าเสียหายจนผู้เสียหายหรือผู้มีอำนาจจัดการแทนหรือพ่อแม่เนี่ยของผู้เสียหาย พอใจแล้ว โดยหลักนะครับคดีประเภทนี้นะครับ นะ ก็จะมีการรอลงอาญาหรือไม่ติดคุกจริงอะครับ ติดคุกบ้านอะเขาเรียกภาษาชาวบ้านคือติดคุกบ้านก็ไปรายงานตัวล่อคนที่มาเป็นจำเลยเนี่ยก็ไปรายงานตัวต่อคุมประพฤติทุกสามเดือนทุกสี่เดือน นั่นคือหลักนะครับนั่นคือสิ่งที่เป็นพฤติการแบบแนวนี้นะครับแต่ใช่ว่ามันจะเป็นไปทุกคดีนะครับบางคดีเนี่ยก็มีโอกาสที่ศาลท่านจะลงโทษจำคุกได้เช่นกัน ซึ่งอยู่กับพฤติการความร้ายแรงของคดีนั้น นะอันนี้เป็นสาระข้อกฎหมายที่ผมตั้งไว้ให้นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับตัว เอฟ ซี ตัวนักสืบโซเชียลโคนันนะครับแล้วก็ ขอให้พี่น้องพนักงานสอบสวนหรือตำรวจ นะครับทำงานด้วย พยานหลักฐานที่แท้จริง นะ หลายๆเรื่อง ก็อาจจะพูดไม่ได้แต่ก็เป็นนั้นว่าเข้าใจกัน นะแต่ยังไงก็ขอให้มีความยุติธรรมเกิดขึ้นในสังคม อย่างน้อยก็ได้รู้ว่าคนที่กระทำความผิดเนี่ยควรจะรับโทษสถานใดคนที่ประมาทเลินเล่อ ควรจะ ได้รับผล ประมาณไหน สังคมตั้งคำถามอยู่ประมาณนี้ตัวผมเองก็อยากเห็นข้อสรุปในคดีนี้อยากเห็นว่าแล้วที่สุดแล้วเนี่ย อำนาจเงินกับความยุติธรรม ยังมีอยู่ในสังคมเราหรือไม่อย่างไร ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้